สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ มาอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ตัดหญ้าได้เยอะแล้วครับ นี่ครับ พวกผู้หญิงเพิ่งกลับไปครับ ตัดได้เยอะแล้วครับ ตัดคนเดียวครับ มี FC ถามว่ายังเลื่อนวันจัดงานไหม ไม่ได้เลื่อนนะครับ จัดที่เดิมนะครับ ขออนุญาตเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาต ผอ.เรียบร้อยครับ จัดที่โรงเรียนสยามกลการ 5 เหมือนเดิมครับ วันที่ 26 เดือนนี้นะครับ นี่นะครับ มาตัดหญ้าแล้วก็มาทำความสะอาดห้องน้ำไว้นะครับ แล้วก็เอาน้ำมาลงไว้ เพราะว่าที่นี่ไม่มีน้ำประปานะครับ นี่นะครับ อาจจะมืดหน่อย ขัดแล้วนะครับ ขัดแล้วเอาน้ำใส่อยู่ ห้องน้ำ อาจจะมืดนะครับ ยังจัดที่เดิมนะครับ สถานที่เดิม ไม่มีเลื่อน ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ วันที่ 26 เดือนนี้นะครับ 26 27 ครับ วันที่ 27 กองบุญถวายพระนะครับ นี่ครับ จัดที่เดิม อันนี้ก็ตัดรอพี่ๆ เพื่อนๆ นะครับ เพราะว่าเขาติดงานภารกิจเกี่ยวข้าวนะครับ ผมก็มาทำรอ นี่ครับ สถานที่เดิมนะครับ กองบุญก็จะตั้งตรงนู้นนะครับ ตรงศาลาโรงเรียนเก่านะครับ ส่วนสนามหญ้านี่จะตั้งเวทีตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นตั้งเวที จะกางเต็นท์ลงมาทางนี้นะครับ ยังจัดวันเดิมนะครับ ไม่ได้เลื่อนครับ มีใครบางคนบอกว่าเลื่อน เลื่อน ผอ. ไม่ให้ ไม่อนุญาต เราขออนุญาตทำหนังสือเรียบร้อยนะครับ ไฟแล้วก็ขอหม้อลงมาลงเองครับ ขอการไฟฟ้าเลยนะครับ นี่ครับ จัดอยู่ที่เดิม ส่วนนั่นก็เขาภูเหล็กไฟนะครับ อยู่หลังโรงเรียนนะ ก็ตัดได้ประมาณ 40% แล้วครับ 40-50% แล้ว รอเพื่อนมาตัดอีก พรุ่งนี้น่าจะมาตัดอีกอยู่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ต้นกระบกนะครับ สนามตะกร้อ ต้นกระบกมีสองต้น ต้นใหญ่นะครับ บรรยากาศตอนค่ำนะครับ ใกล้จะ 5 โมงแล้ว ใครสะดวกก็มาร่วมทำบุญได้นะครับ มาร่วมงานได้นะครับ เปิดน้ำทิ้งไว้ <laughs> ว่าจะล้างอ่างน้ำอยู่ในห้องน้ำนะครับ ปิดน้ำไว้ก่อน FC คนไหนที่สะดวกมาก็มาได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีกระแสปั่นว่าเลื่อนบ้าง ว่า ผอ. ไม่อนุญาตบ้าง เราขออนุญาตถูกต้องนะครับ เราทำหนังสือเลยครับ เซ็นเป็นลายลักษณ์อักษร เราขออนุญาตถูกต้องทุกอย่างนะครับ FC ไม่ต้องกังวลครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วง จัดวันเดิมนะครับ วันที่ 26 เดือนนี้แหละครับ 26 เลี้ยงอาหารทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เช้าต้องมาวันที่ 26 นะครับ ถ้า 24 25 เรากำลังกางโต๊ะกางเต็นท์นะครับ อาจจะไม่มีกับข้าวนะ <laughs> ถ้ามาวันที่ 25 ถ้า 26 นี่ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เลี้ยงแขกทั้งวัน แล้วก็ ตอนเย็นนะครับ 2 ทุ่มขึ้นไปนะครับ มีดนตรีนะครับ หมอลำซิ่งนะครับ นี่ติดถนนใหญ่นะครับ หมอลำซิ่งจนถึงตี 1นะครับ 2 ทุ่มถึงตี 1นะครับ นี่ก็มาทำความสะอาดรอแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาตัดอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูถ้าว่างนะครับ ผมก็เพิ่งหัดทำคลิปใหม่นะครับ แต่ช่องเก่านะเปิดตั้งนานแล้วครับ เปิดตั้งได้ 2 ปีแล้วครับ แต่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ทำคลิปลง 2 คลิปแล้วก็โทรศัพท์เครื่องนั้นก็เสียแล้วก็เอาเครื่องเก่าของแม่มาใช้นะครับ แล้วก็เปิดให้สดิ้งเปิดช่องใหม่ให้ ผมทำไม่เป็นครับ ลงคลิปก็ไม่เป็น อาศัยดิ้งมาแต่โรงเรียนก็ให้สดิ้งลงคลิปโหลดคลิปให้นะครับ ผมทำไม่เป็นครับ เครื่องนี้ก็มันกลับกล้องไม่ได้ครับ เปิดกล้องข้างหลังได้อย่างเดียวครับ กล้องหน้า แบบมันเปลี่ยนกลับกล้องไม่ได้นะครับ ไม่มีปุ่มกด ผมเพิ่งหัดถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนะครับ ผมก็เป็นคนไม่ค่อยพูดแล้วก็พูดน้อยครับ พูดไม่เก่งครับ มาได้ถ่ายลงคลิปได้แค่นี้แหละครับ ส่วนจะมีกระแสโจมตีอะไรก็เราก็เฉยๆครับ เราก็อดทนไว้นะครับ คลิปอะไรที่มันแรงๆเราก็ไม่ดูครับ เราก็ทำงานของเราไป กรีดยาง เลี้ยงแพะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ให้ดูนะครับ ว่าตัดหญ้าได้เยอะนะครับ มาตัดคนเดียว วันนี้ก็มีแจ๊สส้มโอครับ กับแม่น้องมาด้วยนะครับ เขามาเป็นกำลังใจเขานั่งตรงนู้นครับ ตรงใต้ร่มกระบอกนู่นนะครับ ผมก็ตัดคนเดียว <laughs> เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพิ่งทำ ช่อง YouTube นี่นะครับ แต่ช่องเก่านะเปิดตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ทำครับ พอดีโทรศัพท์เสียแล้วก็เปิดช่องใหม่เลยครับ ช่องเก่าเข้าไม่ได้ ลงแค่2คลิปครับช่องเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ